Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เผยภาพเรนเดอร์ใหม่ มุมบนตัวเครื่องเนี่ยมนขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการอัปเกรดกล้อง Ultra Wide ให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า แต่ช่วงนี้เนี่ยก็มีจะมีข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับทยอยหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับภาพเรนเดอร์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงภาพเรนเดอร์เท่านั้นนะครับที่สร้างขึ้นจากไฟล์ ซี เอ ดี ซึ่งรายละเอียดบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ตรงนะครับถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยแหล่งข่าวชื่อดังอย่าง iUniversal เนี่ยที่ชี้ถึงดีไซน์ของกล้อง ที่มาในรูปแบบของภาพเรนเดอร์ต่างๆนะครับ จะเห็นในเรื่องของการจัดวางกล้องนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของวงแหวนรอบกล้องที่เห็นนะก็จะมีความการคาดเดาแหละว่า Samsung เนี่ยจะยังไม่ได้ฟันธงอย่างแน่ชัดนะครับในเรื่องของดีไซน์ สำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนาะ นอกจากเรื่องของดีไซน์แล้วเนี่ยทาง iUniversal ยังได้เปิดเผยว่าจะมีการเพิ่มนะครับความชัดของตัวเลนส์ Ultra Wide หรือการถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ยให้มากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL เจ เอ็น สาม นะครับ ขนาดพิกเซล ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอน แต่ข่าวร้ายก็คือจะเป็นกล้องเพียงตัวเดียวนะครับที่ได้รับการอัปเกรด และกล้องตัวอื่นเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมนะครับกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ข้อมูลเนี่ยข้อมูลในส่วนนี้นะครับก็จะขัดแย้งกับข่าวลือก่อนหน้านี้เหมือนกันในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าจะมีในเรื่องของกล้อง telephoto คูณ สาม เท่านะครับ ก็จะได้รับการอัปเกรดด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของสเปคอื่นๆนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นั้นจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สี่ ทุกรุ่น ในทุกประเทศด้วย โดยไม่มีการใช้ Exynos นะครับ พร้อมกับ แรม นะให้มามากขึ้นนะครับกว่ารุ่นก่อน โดยมีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ขอบจอที่บางขึ้นกับแบตเตอรี่ที่ยังคงมีความจุ แบบเดียวกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ แบตเท่าเดิมประมาณนั้นแหละ ก็มารอดูกันแล้วกันใกล้ๆเปิดตัวคงจะมีข่าวเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ก็ค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมีการปรับแก้อะไรบ้างไหม เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย